ครับผมพี่ตาครับวันนี้มาร่วม
สวัสดีครับ
ครับผมมาร่วมงาน พิธีปลุกเสก
ใช่ครับ ก็ คือ ทราบข้อมูลครับว่าวาระเนี้ยเป็นวาระสุดท้ายแล้ว เป็นวาระที่ หก ซึ่ง ชอบครับ เป็นคนชอบมาพิธีพุทธาภิเษกอย่างนี้ครับ มันมีความรู้สึกเหมือน มาชาร์จพลัง อ่า คือยินดีและก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่า เจตนาดี
อืม
เจตนาในการสร้างดีครับ เพราะว่านำรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งตอนนี้เรา เรา เรารับทราบข้อมูลมากันเยอะว่า โรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือว่าต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีงบ
อืม
มาไม่ถึง ไม่ ไม่ balance กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับ ความไม่สบายนะครับ ตอนนี้เจตนาในการสร้างอันเนี้ยคือดีช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ทำให้ พิธีการมันดูดีมันดูขลังครับ
พี่ตาส่วนตัวเป็นสายมูกับเขาได้ไหมครับ
จะบอกว่าสายมูหรือเปล่าผมก็ไม่กล้ายืนยันแต่ผมชอบ
อืม
ชอบ เอ่อ บรรยากาศที่เรา เราอยู่ในการสวดพระคาถาที่เป็นพระคาถาที่
อาจจะมีคน
มันทำให้เหมือน เหมือนเราได้ ได้ชาร์จพลังครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมีความรู้สึกว่า ได้รับสิริมงคล
อืม
แล้วก็ คือมันเป็นกุศโลบายอ่ะ มันเป็นกุศโลบายสำหรับตัวเรา เรามาเข้าพิธีที่เป็นมงคลแบบเนี้ย เราก็จะไปเอาพลังตรงเนี้ยไป ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในการทำธุรกิจ
อืม ครับ
ดีครับก็รู้สึกดีครับ
อืม ก็กับทางครอบครัวเองด้วยก็มีโอกาสไปทำบุญด้วยกันบ่อย
คือด้วย ด้วยส่วนตัวแล้ว อาจจะขัดกับบุคลิกของเราสักนิดหนึ่ง ผมเป็นคนเนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นคนเนี่ยตื่นเช้า
ๆเออ
ไปใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จถ้าไม่ ไม่มีงานนะครับ ใส่บาตรเสร็จก็จะกลับมาปฏิบัติธรรมที่หิ้งพระที่บ้านอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะช่วงที่เพื่อนเสีย เพื่อนในวงอะนะครับคุณโจบอยสเก๊าท์เสียเนี่ย
อืม
คือมันเกิดความผูกพันมากจนขนาดแบบว่าเราต้องทำทุกวันนะ มันเหมือนกับว่าเรา เราเตรียมข้าวไว้ให้กับเพื่อนอะ
อืม
เหมือนผมตื่นมาปุ๊บผมไปใส่บาตรเสร็จ กลับมาก็มากรวดน้ำให้เพื่อน
อืม
เหมือนกับว่าเรา เราเอาข้าวให้เพื่อนกินในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
ทำจนเป็นนิสัยครับ
อืมทุกซึ่งทุกวันนี้ก็ยังถ้าก็มีโอมีจังหวะมีโอกาสก็ทำทุกวัน
ก็ทำทุกวันแต่แต่จะเปลี่ยนวิธีการคือจากที่ใส่บาตรบ่อยๆ
อืม
มันติดช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับก็เลยเปลี่ยนมาปฏิบัติแทน
ก่อนเออ
ก็คือข้ามขั้นตอนไม่
อ๋อ
ไม่ ไม่ต้องไปใส่บาตรก็คือนั่งเลย
อ๋
ครับ
แล้วเราก็จะนึก ระลึกนึกถึงพี่ เพื่อนพี่เขา แล้วก็
ก็ ก็จะมีหลักๆอยู่สองคนก็คือคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วกับคุณโจบอยสเก๊าท์แล้วก็ญาติต่างๆทั่วไปครับ
อืม คือเรียกว่าอย่างทุกวันนี้ยังคิดถึงเพื่อนอยู่
ยังคิดถึงอยู่ครับ กำลังจะครบแปดปีละ
อืมๆ
แปดปีเดือนหน้า พฤ-เอ่อ พฤศจิกาครับพฤศจิกาจะครบแปดปีไวอยู่ครับ
อเมริกา แล้วยังไงบ้างครับ เรากับ กับพี่ติ๊บอีกคนหนึ่งได้มีโอกาสร่วมทำบุญส่งให้กับพี่โจบ่อย ๆ
ก็ส่วนตัวแล้วอย่างที่บอกเป็นคนทำ ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวบอยสเก๊าท์ก็จะมีคอนเสิร์ตก็เหลืออยู่สองคนละ
อา อา
ก็เล่นกับคุณดิฟสองคน
คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างครับ วางแผนเตรียมตัวอะไรยังไง ถึงไหนแล้วครับ?
ก็เล่นปกติเนี่ยแหละครับ
เออ
งานจ้างทั่วไปครับ
แล้วมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ให้แฟน ๆ
จริงๆจะมีแต่เขาเลิกล้ม เลิกล้มไป ก็กลายเป็นแกรมมี่จัดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วตอนนี้ครับ
อ๋อ แล้วเรายังไง เสียดายไหมพี่ว่าเราอยากแบบ เขาเรียกอะไร
อยากครับ ในฐานะที่เป็นนักร้องนะครับการที่สื่อสารกับแฟนเพลงได้ดีที่สุดก็คือหน้าเวที
อา อา
ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็มี มีคอนเสิร์ตที่เล่นทั่วไปงานจ้าง สำหรับใครที่ เอ่อ ไปแถวบ้านก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับ
ก็คือจริง ๆ แล้วตัว ตัวพี่ต๊ะเองก็ เขาเรียกว่ายัง ยังร้องเพลงอยู่ตามงานทุกวันแทบจะทุกวันอยู่นั่นแหละเนาะ
ยังร้องเพลงอยู่ครับก็ต้องบอกว่ายุค เก้าสิบ มันกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งใช่
มาก อืม
จริงๆแล้วอะมันมีงานมาก่อนโควิดแล้วนะครับ เก้าสิบ
อืม
มันมาก่อนโควิดนานแล้ว ก็ดี ตอนนี้กลับมาเยอะขึ้น
อือ ๆ ๆ
กลับมาเยอะขึ้น กลับมาให้แฟนๆที่เคย คือยุคนั้นน่ะตอนที่เรา เรากำลังมีผลงานอยู่เนี่ย
ครับ อืม
แฟน แฟนคลับเราก็จะมีตั้งแต่เด็กๆเลยซึ่งเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้วัยที่เข้า
ครับ
เข้าสถานบันเทิงได้หรือว่ายังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆได้
อา
วันนี้ทุกคนต่างเติบโตขึ้นและมีกำลังมากขึ้น ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เราโตเขาก็โตครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่เหมือนสมัยวัยรุ่นละ
เออ เออ ๆ ครับผม
รับรอง เก้าสิบ นี่ไม่มีตีกัน <laughs>
เออ ๆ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 เขาเรียกว่าตอน ตอนนี้ก็แบบมันจะ อาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นพรอเจกต์พิเศษรวมตัวกันหลาย ๆ คนมาก ๆขึ้นด้วยใช่ไหม?
ใช่ใช่ครับก็ล่าสุดนี้จะไปเล่นกับบอยสเก๊าท์กับพี่ทัศน์ครับผม
อืมอืม ๆ ๆ ครับผม พี่ต๊ะ ตอนนี้ตัวพี่ต๊ะเองก็ทำธุรกิจ ทำขายของด้วย
ใช่ครับ ใช่ ขายของด้วย ค้าขายด้วยครับ
หลายคนไม่ค่อยรู้เลยว่าพี่ต๊ะขาย
คือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าต๊ะไปมีครอบครัว ก็คือธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจของบ้านแฟน
อ๋อ
และต๊ะก็เข้าไปช่วยดูแล
อืม
เพราะว่าพ่อตาเสียชีวิต
อืม
อ่า เสาหลักเสียชีวิตแล้วต๊ะก็ไปเป็นเสาหลักแทน
ตอนนี้ขายยังไงอยู่บ้างครับ ขายออกบูท ขายออนไลน์แล้วยังไงบ้าง?
ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะไปออกบูธล่าสุดนี้ก็คือวันที่สองตุลาถึงวันที่แปดตุลากับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อย
อ๋อครับผม
ตอนนี้มันมีหลายแบรนด์นะครับอ่า
อา ๆ ๆครับผมครับ
ออกมา ตอนนี้เอา เอาตัวเองออกมาพบปะแฟน
เออๆ
ๆ
อา
คือมีคนที่อยากกินอาหารของเรา แต่เขาอยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้ก็จะมีโอกาสได้ ได้ไปเจอกันแล้ว โดยการที่ไปตามห้างต่าง ๆ ในต่างจังหวัด
ตาม
ก็จะเริ่มแล้ว
ตามคาราวานพี่ ๆ ที่เขาจัดจัดจัด
ใช่ครับใช่ครับ
จัดงานตามห้างอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเป็น Trend เลยนะ
ครับผม
ก็มีโอกาสได้มาเจอตัวศิลปินนักร้องด้วย แล้วมาเจออาหารที่เขาทำด้วย ก็อยากฝากเชิญชวนครับ
อืม
ใครที่ได้ข่าวว่า เอ่อ ต๊ะไปแถวบ้าน หรือดาราไปแถวบ้านก็มาจอยกัน มาเจอกันถ่ายรูปกัน แล้วก็มีอาหารมาให้ทานด้วยครับ
พี่ต๊ะขายอะไรนะครับ
ของต๊ะเนี่ยจริง
ส่วน
ๆ ต๊ะทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวแกง
อืม
เป็นข้าวแกงภาคกลางรสชาติจัด
ครับผม อืม
จัดจ้านเลย กับอีกแบรนด์หนึ่งเป็น เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส มีทั้งเนื้อทั้งหมู อา แต่ที่จะออกมา มาออกบูธเนี่ยจะเป็นเมนูเดียว
อาไม่รู้
เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้าน ก็คือปลาดุกกรอบผัดพริกแกงสวรรค์
อา
ใช่ครับ มันคือปลาดุกผัดพริกขิงนั่นแหละแต่เอามาปรับสูตรให้
อา ๆ ๆ
ให้ ให้เป็นสไตล์ของเรา
อืม เป็นเอกลักษณ์ของเรามากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับผม อา อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
สเตตัส คุณพ่อของเราตอนนี้ครับผม คุณลูกโตขึ้น้ทุกวัน
โอ
ๆ นะครับ
ครับ ก็ ดีมากเลย
อืม
คือโอเค อาจจะมีลูกช้าไปนิดหนึ่ง แต่ก็ด้วย ด้วยวัยแหละ เราก็มีวุฒิภาวะมากขึ้น
อือ ๆ ๆ ครับ
สำหรับใครที่ กำลังเล็ง ๆ เนาะว่ามีลูกดีไหม มีครับ ต้อง ต้องรีบมีเลย เพราะว่าเขาเหมือนแสงสว่างให้กับให้กับเราว่า
อือ ๆ ๆ
คือก่อนที่จะไม่มีลูกเนี่ย <coughs> ฟุ้งมาก
อืม ครับผม
ฟุ้งมากว่า เอ่อ ตกลงเราจะยังไงเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
แต่พอมีลูกเนี่ย โฟกัสชีวิตมัน มันเป็นจุดเล็ก ๆ เลย เหลือแค่จุดเล็ก ๆ ว่าเราจะดูแลเด็กคนนี้ให้มีชีวิตและสวัสดิภาพในอนาคตยังไง โจทย์ในชีวิตเรามันจะง่ายลงครับ
อื
ใช่
ม เป้าหมายก็คืออยู่ที่ ตอนนี้ก็เพื่อน้องเลย
ใช่ๆ ๆ ๆ ๆมันทำให้เรามีเป้าหมายใช่ครับ
หลาย ๆ เอ่อ หลาย ๆ คนก็แบบว่า โอ๊ย ชื่นชมแบบน้องน่ารักมากเลยเวลาพี่ไลฟ์อะไรเขา
โอ๊ยขอบคุณครับ
น้องก็จะไปอยู่ข้างหลัง <chuckles> เขา เขากล้องด้วย
<laughs> กวนมากเลย เพราะว่าเลี้ยงลูกเองครับ
ครับผม
แล้วก็คือ มีลูกทั้งทีแล้ว
อืม ๆ
ก็ซึมซับเอาความสุขที่ได้จากการมีลูกจริง ๆ อะ เพราะว่าเด็กอะเขา เขาอยู่กับเราตามช่วงอายุจน สิบ ขวบเนี่ย เขาก็จะมีโลกของเขาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ซึมซับการมีลูกให้ได้มากที่สุด ก็เลี้ยงลูกเอง เลี้ยงกับคุณแม่เขา แล้วก็มีแม่ยายคอยช่วยอีกคนหนึ่ง <chuckles> หนึ่งรุม
เขารู้รึ
สาม อะ
<chuckles>
<chuckles>
เขารู้หรือยังครับตอนนี้เราเป็นศิลปินครับ
หนึ่งรุม อะไรนะครับรู้ครับรู้ครับ
เขารู้ <chuckles>
แล้ว เอ่อ คือเวลาเราไปต่างจังหวัด แล้วเราเอาเขาไปด้วยเนี่ย เขาจะมีโอกาสได้เห็นพ่อตอน sound check
อา
แต่ตอนเล่นจริงเนี่ยเขาจะไม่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 ค่อยได้เห็น
ไม่ได้นะ
เพราะว่ามันจะเล่นดึกไปอะครับ
ครับ
เวลา sound check เขาจะขึ้นเวทีด้วย
อ๋อ
ร้องเพลงของพ่อได้
เออ
ครับมีแววอยู่ครับ
เออๆถ้าเกิดน้องมีถ้าเกิดน้องมีโอกาสได้แบบเดบิวต์เป็นศิลปิน
มีแววอยู่มียีนพ่ออยู่ครับ
อะไรอย่างงี้ ก็ยินดีส่งเสริม
ยินดีครับ เพราะว่าพ่อก็เกิดจากสิ่งนี้นะและตัวพ่อเองก็เห็นน้องว่าน้องมีความสามารถพิเศษแบบที่ที่เกินเด็กอ่ะมันก็น่าจะเป็นยีนจากเรานะครับ
อืม อืม
ตอนนี้พ่อก็เริ่มเอาน้องไป casting งานโฆษณาเหมือนกันครับ โดยวิธีที่เหมือนพ่อมาเลย คือไม่ต้องมีทรงมีเส้น คือไปตามรูปแบบอย่างที่พ่อมาเลย คุณพ่อเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบโฆษณามาก่อน
แบบโฆษณา
แล้วก็ไป test โฆษณาแบบโอ้ย test กว่าจะได้งานโฆษณามีเก้าเดือนอ่ะ
อืมๆ
อันนี้ก็อยากให้เขาซึมซับแบบนั้นเหมือนกัน
ๆ ๆ
ไม่ใช่มีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่น
อืม ๆ
ไป cast โฆษณาทีงานล่าสุดอะคิวที่สี่สิบหกไปนั่งรอ้สามชั่วโมงกัน
โอ โอ้โฮ แต่ก็ไม่ย่อท้อกันทั้งคุณพ่อคุณลูกครับผม
ไม่ย่อท้อครับก็ก็ให้เขาได้รับบรรยากาศแบบอย่างนั้นให้เขาซึมซับไปครับ
เป็น เขาเรียกเป็นประสบการณ์ไปเนาะ
เป็นประสบการณ์ใช่ครับ สร้างทุนให้กับเขา
โอเค ขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากมีลูกแนะนำครับต้องมีครับขอบคุณมากครับ
ต้องมีนะครับควรใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้น้องเก็บภาพ พี่ทำยืนนี้ก็ได้ครับมันร่ม
ได้ครับ